สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเกือบจะ5 โมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือคุณนูนูคุณพึ่ง คุณต่าว คุณพลอย แล้วก็คุณกระแตนะคะ
แกงแครอท
ใช่ค่ะแก๊งแครอทเหลือแค่นี้นะคะ เพราะว่าผู้ชายไปรอดอแล้วก็ที่เหลือ ลงไปกินข้าวใช่ค่ะกับหอกันหมดแล้ว เหลือแค่นี้ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวเย็นนะคะ แล้วดูบรรยากาศนะคะ หนาวเย็นมากเพราะว่าฝนตกนะคะ เดี๋ยวรอคุณกระแตนะคะทำอะไรไม่รู้ค่ะ ช้ามาก
ปิดคอมเหรอ
ยังไม่ได้ปิดคอมเลยอะ
ปิดคอมด้วยค่ะ
ไปปิดคอมให้หน่อยนะคะ กระแตคะเสร็จยังคะ
มาเดียวค่ะเอ้ยแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
แป๊บเดียวใช้คำว่าเดวนะคะ
แป๊บเดียว โอ้ยโอ้ย
สาบกำเมืองได้ขอสุมาอภัยด้วยนะเจ้า พอดีว่า มาใจคนไทย100%เนอะ อุ้ย ไม่ใช้ไม่ใช้ก็ได้ มืดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหลือกันอยู่แค่นี้ค่ะ แก๊งแครอทของเรา น่ารักกันนะคะ วันนี้ลงคลิปหลายคลิปมาก ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ไม่โกรธค่ะ คอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาเถอะ ใช่ไหมคะคุณพึ่ง
ใช่ค่ะ คอมเมนต์ว่าน่ารักก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ คืออาจจะคิดว่ามึงว่างกันหรือไง มึงมาถ่าย vlog ก็ว่าง <laughs> ไม่ว่างก็ไม่ถ่ายนะคะ ต่อให้ว่างหรือไม่ว่างก็ถ่ายอยู่ดีนะคะ อย่ารำคาญกันนะคะ ขอโทษนะคะ ถ้าพูดไม่สุภาพค่ะ มาค่ะ
มาแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ทำอะไรกันคะ เห็นตัดต่อ
เมื่อกี้ตัดต่อเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะคะ
รอติดตามนะคะ มีชื่อไหมคะ
เรื่อง ค่ะต่อสังเรื่อง
เรื่องอะไรคะ
Touch your body me Touch your body to me นะคะ
Touch your body to me นะคะ เดี๋ยวเอาลงช่องนี้ไหมคะ
อารมณ์ช่วงนี้เลย
เอาลงช่องนี้นะคะ เดี๋ยวติดตามด้วยนะคะ กับ ช่องของ
ช่องของ
พี่กระแตนะคะ คุณกระแต
ค่ะ โปรแกรมเมอร์ค่ะกำลังเป็นโปรแกรมเมอร์ฝึกหัดนะคะนี่ค่ะกระเป๋าคอมอย่างเท่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างเท่นะคะ ตอนนี้ลมแรงมากค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ พูดได้เลยนะว่าไม่มีใครอยู่เลย ตอนนี้ ถ้าจะเหลือก็เหลือแต่ผู้หญิงนะคะ เพราะว่าผู้ชายไปไหนกัน
ใช่ค่ะ ไปรอค่ะตอนนี้น่าจะหลับสบายอยู่หอแล้วนะคะ
ค่ะพลทหารเสือ ตอนนี้น่าจะยังไม่กลับนะคะ เพิ่ง5 โมง
แต่ตอนนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ต้องการใครสักคนเข้ามาในชีวิตค่ะโรแมนติก
พี่กระแตเขาโฆษณาตัวเองนะคะ ว่าเขาต้องการใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าใครเห็นแล้วชอบนะคะ
กระแตมีแฟนแล้วค่ะทุกคนคนนี้มีแฟนแล้วนะคะชื่อว่าโชกุนค่ะ
ทุกคนคะใครชอบกระแตก็ทำใจหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้เขามีเจ้าของแล้วนะคะ เขาไม่ได้โสดแล้วนะคะ พี่พลอยคะพี่พลอยถือไหมคะ
ค่ะไปค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะทุกคน ไม่ต้องคัดค่ะ
ตัดกัน
ไม่ต้องฉาบแล้วค่ะไปเลยค่ะไปห้องน้ำ ไปเอารองเท้ากันค่ะทุกคน นี่นะคะ ฉันวางรองเท้า แต่งตัวเรียบร้อยมากเลยค่ะ แนวนอนมึงคิดว่าจะไปติดยูทูบนะ ไปกันค่ะ อุ้ยเราจะไปยังไงเนี่ย
ไปกันนะคะ
นะคะ เช็คกล้องก่อนค่ะ
หนึ่งสองสาม กลับมาแล้วนะคะกับ ช่อง Carrot Lala นะคะ เพิ่งวิ่งมาค่ะ สภาพแต่ละคนนะคะ เหนื่อยไหมคะกระแต
โคตรเหนื่อยเลยค่ะ
ใช้คำว่าเหนื่อยนะคะเพราะว่า เราวิ่งหนีฝนมานะคะเพราะว่าฝนตกค่ะ แล้วก็ กำลังจะไปกินข้าวนะคะ ถามว่าอายไหมคะตอนนี้ไม่อายแล้วนะคะเพราะว่า เรานะคะทำช่องกันนะคะ มาค่ะ เรามา สมทบกับชาวแกนคะเราจะนั่งพอกันไหมคะ นั่งพอกันไหมคะ นั่งตรงนี้ได้ไหมคะ กระแตมานี่เร็วค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เอาลงช่อง Carrot Lala นะคะ ทำจริงนะคะอุ๊ยเผลอ ทำจริงนะคะเดี๋ยว เรานะคะขอรีวิวเมนูอาหารเราก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง พี่แป้งคะมีอะไรบ้างคะวันนี้
มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
อ๋อสปาเกตตี้นะคะ
และอันนี้หูฉลาม beef Wellington ค่ะ
อ๋อหูฉลาม
อันนี้ beef Wellington แบบขนมค่ะ
อ๋อ
อันนี้เชฟเป่าเป้มาทำมาเองกับมือ
อ๋อเหรอคะ
เชฟขนม อันนี้เชฟเฟิร์สค่ะ เชฟเฟิร์ส MasterChef ค่ะมาทำอันนี้เอามาจากทะเลไหนคะ
อ๋อเชฟเฟิร์สอ๋อค่ะ
อันนี้อันดามันค่ะ
พี่ตังอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะพี่ตัง ชิมค่ะ
ปลาหมึก import มาจากแปซิฟิก
อ้าว โอ้ อร่อยจนต้องส่ายหัว อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้เอามาจากทะเลไหนคะ import มาจากทะเลแปซิฟิกค่ะเพิ่งมาเมื่อเช้านี่เลยนะคะ
อ๋อ
อันนี้ Dead Sea ค่ะ
โอ้ โอ้โห
ฝาก
มาเมื่อเช้านะคะ
คนละไซส์ที่หอยกัน
เดี๋ยวเราขอฝากนะคะเพราะว่าเราจะไปเอาข้าวเดี๋ยวถ้าได้แล้วมารีวิวกันนะคะฝากหน่อยนะคะ
ค่ะ
ไปรีวิว
อะไรอ่ะ ทำไมหัวมันจัง อันนี้เป็นอีกสองอีกจาก6.3นะคะ เป็นแขกรับเชิญค่ะ 6.2อันนี้6.3นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carrot Lala ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ